อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะในช่วงคิดถึงคุณจังจะได้พบกับสามหนุ่มในนามของ Friday สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งบอยดุลนะคะ โอ้โหจะบอกว่าวง Friday นี่รวมตัวกันมา รวมทั้งสิ้น สิบห้ายัง
สิบห้าแล้วครับสิบห้าปีนี้
สิบห้า
ยิน
สิบห้า ปีพอดิบพอดีเลยนะคะอ่ะตอนนี้เรามาเปิดลิ้นชักความทรงจำวัยเด็กกันก่อนนะ
ครับ
ย้อนไปไม่เท่าไหร่เองยังเด็กๆกันอยู่เลยนะไม่นานไม่นานไม่นานเอาเป็นคนที่ไหนอย่างไรกันบ้างคะอันหนึ่งก่อนแล้วกัน
ไม่นาน
ผมผมเกิดกรุงเทพครับ
กรุงเทพโตกรุงเทพ
ครับ อ่าประถมไปโตที่นครสวรรค์ครับ
อ๋อเหรอคะ
เพราะพ่อเป็นตำรวจทางหลวงเนี่ยครับก็
อ๋อคุณพ่อเป็นตำรวจก็ย้ายตามไป
ก็ต้องตามไปแล้วก็มหนึ่งก็กลับมากรุงเทพ
อ๋อก็อยู่ระหว่างกรุงเทพนครสวรรค์
ครับ
แต่ตอนนี้เป็นเป็นคน
เชียงใหม่ครับ
ย้ายถิ่นฐานแล้วเหรอคะ
มาเป็นพวกเร่ร่อน
อ๋อ
<laughs> ชีวิตเร่ร่อน
แล้วบอยอะคะ
กรุงเทพครับกรุงเทพ
กรุงเทพโตกรุงเทพ
ใช่ครับ
เรียนกรุงเทพอยู่กรุงเทพตลอดเลย
เรียนกรุงเทพ ครับ
ดุลนะคะ
ก็เหมือนกันครับกรุงเทพพื้นพื้น
กรุงเทพเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมใกล้ๆหน่อย
อืม มาใกล้ๆกันหน่อยเออรักกันรักกัน <laughs> แล้วแล้วแล้วถามดุลก่อนแล้วดุลที่บ้านเอ่อเติบโตมายังไงฮะเลี้ยงดูยังไงบ้าง
ครับ ก็โตมาแบบเด็กบ้านๆนะครับ
บ้านๆเลย
บ้านๆเลยครับ
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
เป็นเป็นครอบครัว
อนามัย
คนคนจีนเป็นลูกครึ่งพี่น้องสามคน
ขอโทษ
สามคน
ครับมีพี่สาวสองคน
อืมผู้ชายคนเดียวโอ้โหหวงเลยนี่
ครับ ครับก็
คุณพ่อคุณแม่หวงเลย
ไม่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 มากครับ
ค่ะ
แต่แต่เข้มงวดเหมือนกัน
ก็เข้มงวดเหมือนกันนะก็โตมาแบบครอบครัวคนจีนครอบครัวคนจีนแล้วมีลูกชายแล้วเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวก็ต้องแบบโอ้โหเป็นที่คาดหวังไหม
ครับ โอ้โหมากมากเลยครับมากๆใช่
มากๆเลยนะ เดี๋ยวจะมาคุยต่อเป็นที่คาดหวังแล้วมาเป็นนักดนตรีพ่อคุณแม่จะจะมีการต่อต้านหรือไม่ต่อต้านยังไงนะคะอืม
น่าสนใจ
คุณบอยอะคะบอย
ก็
บอยโดนเลี้ยงดูมาแบบไหน
บ้านๆครับ
บ้านๆเหมือนกันเลย
ก็เรียบง่ายครับเป็นครอบครัวขนาดเล็กพ่อแม่แล้วก็พี่น้องสองคน
อืม
ครับมีพี่ชาย
พี่ชายแล้วก็เราเป็นน้องคนสุดท้อง
ครับ
อืมแล้วซนไหมตอนเด็ก
ก็ซนแต่แต่ว่าเงียบๆอะฮะซนแบบ
ๆดื้อเงียบ
ดื้อเงียบ
ดื้อเงียบอืมให้ทำ
ครับ เพราะว่าผมผมห่างห่างกับพี่ชายเจ็ดปี
ทำไหม โอ้โหเจ็ดปีเลยเหรอ
ครับก็เลยแบบส่วนมากตอนเด็กๆก็จะเล่นอยู่คนเดียวเล่น
พี่ไม่เล่นด้วย
หาของเล่นใช่มันห่างนะ
เล่นอะไรนะมาข้าวมาแกงเหรอ
<laughs> เล่นของเล่นอะไรเงี้ยฮะ
เล่นของเล่นเออค่ะหนึ่งนะคะ
ของผมก็อ่ามีพี่น้องรวมผมก็สามคนครับ
สามคน
ก็เป็นคนกลางครับแล้วก็
อืม
ก็ชีวิตลูกตำรวจนะครับก็ของผมนี่จะเจอพ่อตอนตอนค่ำๆอะไรเงี้ยเพราะเขาก็ออกออกเวรนู่นนี่ถึงจะเจอครับ
เออทำงานตลอด แล้วยังไงฮะลูกตำรวจเมื่อกี้บอกที่บ้านอยู่กับของกลางเหรอของกลางคืออะไรคะ
ใช่ครับ <laughs> คือจริงๆแผนกตำรวจเนี่ยครับเขาจะมีลูกชั้นประทวนนายจ่าโน่นนี่ก็เราก็จะเล่นด้วยกันแล้วก็แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
เหมือนเหมือนการ์ตูนเรื่อง twentieth Century Boy อย่างเงี้ยครับมีมีเป็นแบบถ้ำลับมีของเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนเหมือนอย่างนั้นนะครับ
อ๋อโอ้โห เออเออ มีเป็นแก๊งเลยเป็นลูกตำรวจทั้งนั้นเลยแล้วใครหัวหน้าแก๊ง
ใช่ครับ ผมจะเป็นหัวหน้าแก๊งสำหรับกลุ่มเด็กๆอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ผมผมรู้สึกว่าผมเป็นหัวหน้าแก๊งกับเพื่อนไม่ได้
ไม่ฮะโดนแกล้งเหรอ
ก็ต้องมีต้องมีเด็กๆใช่ครับตอนตัวเล็กนะฮะ
เออเออค่ะแล้วแล้วเป็นคนแบบว่าขี้อายไหมตอนเด็ก ขี้อายไหมหรือไม่ไม่ขี้อายแบบไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาให้แบบโดดเด่นไหมโดดเด่นไหมโดดเด่นที่โรงเรียนไหม
ไม่นะครับ ไม่ไม่โดดเด่นครับยังยังเด็กไปครับยังไม่ยังไม่ไม่
ยังเด็กไป
มาโดดเด่นตอนโต
รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้
อ๋ออย่าอืมแสดงว่าวัยรุ่นอาจจะโดดเด่นขึ้นมานะ
แต่แต่ชอบร้องเพลงนะครับแบบ
ร้องเพลงตั้งแต่เด็กเหรอฮะ
ร้องเพลงคือเหมือนอาจารย์เขาจะเห็นคนไหนตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะให้ออกไประหว่างเพื่อนที่ทำกันบ้านผมจะโดนออกไปร้อง
อืม
Innocent อะไรเงี้ย
เหรอ
ไปยืนร้องถือไม้กวาดหลังห้องเอาเครื่องมาหน้าห้องอะไรเงี้ย Innocent อะไรเงี้ยครับ
แล้วร้องเพลงอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ
เพลิน
แล้ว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 เราร้องแบบว่าเราร้องจริงจังมาหรือร้องไปอย่าง
ๆร้องไม่เพราะเลยครับผมจำได้ว่าร้องไม่เพราะร้องเอาตลกอย่างเดียวเลยครับให้เพื่อนๆเฮฮาแก้เครียดทำกันบ้าน
เออ อ๋อแสดงว่าก็กล้าแสดงออกเหมือนกันเนาะเออบอยล่ะคะบอยล่ะ
ผมก็ เงียบๆฮะ
เงียบเงียบเหรอฮะ
ขี้อาย
ขี้อาย
ครับ
ดูเป็นเด็กแบบว่ายังไงไม่ค่อย แบบว่าแต่งแบบว่ารวมรวมกลุ่มมะหรือว่าแยกกับเขา
ผม ผมจะ ก็มีก็มีมีกลุ่มเพื่อนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ผมผมจะชอบนั่งกลางห้อง
อืม
แล้วก็วาดการ์ตูน
เด็กเรียนไหมเด็กเรียนไหมเป็นเด็กเรียนไหม
เด็กเรียนไหม
นั่งกลางห้องอะฮะ
กลางห้องเรียนบ้างไม่เรียนบ้าง
ก็คือ ใช่คือคือ ทำอะไร ทำอะไรที่ไม่ได้เรียนอะอยู่กลางห้องครูครูเขาจะมองข้ามไปไงก็จะไปเพ่งเล็งเด็กหลังห้อง
อืม อ๋อโอเค เด็กหลังห้องหรือไม่ก็ต้นต้นเออเออก็อยู่กลางห้องจะวาดการ์ตูนจะทำอะไรครูไม่สนใจนึกว่าตั้งใจเรียน
หรือเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่เลย ใช่
อยู่โรงเรียนอะไรคะเนี่ย
ซึ่งทะเบียนครับ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ครับถึงมหก
โรงเรียนเดียวกันไหมใครอยู่โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกัน
สองคนครับบอยกระดุนมาบอยกระดุนครับ
สามคนเลยเหรออ๋อ อ๋อบอยกับดุล
ผมมาเจอหนึ่งที่มหาลัย
อ๋ออ๋อแล้วดุลน่ะดุลเรียนไหมเด็กเรียนไหม
เออผมเป็นคนที่แบบดูจากภายนอกเหมือนขยัน แต่ว่าจะ จะไม่ได้เรื่อยๆไม่ได้ตั้งใจเรียนครับ
อืมแต่เรียน
แต่ว่า
ใจลอยใจลอย
ได้
ใจลอยใจลอยแบบช่างช่างฝันอะไรเงี้ยนั่งลอยลอย
ใจลอยไปไหน เออ อืม แล้ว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 มีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่เด็กๆไหมเซนคาเบียนเขาก็มีมีดนตรีใช่ไหมมีวง
ครับ
มีประกวด
ดนตรี
ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ จุดเริ่มต้นก็คือ หลังจากลอยลอยพอพอแบบเริ่มเริ่มเริ่มหัดดนกีตาร์อะไรเงี้ยก็เริ่มตั้งวงมาประกวดที่ที่เซนต์คาเบียนเป็นที่ที่แรก
อืม อ๋อ และเริ่มเริ่มตั้งวงตั้งแต่กี่ขวบคะ
ตอนมหนึ่งครับ
มหนึ่ง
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 อ๋อวงเดียวกันไหมฮะ
ครับ
เอาวงเดียวกันเลยเหรออะดนเล่นอะไรดุนดุนดนดุน
วงเดียวกัน ใช่ เล่นเล่นกีตาร์ทั้งสองคนเลยครับ
ดุนเล่นกีตาร์บอยก็เล่นกีตาร์ยังไม่มีใครเป็นร้องนักร้อง
ยังไม่มี
ไม่มีครับ
อ๋อ
ก็คือเป็นเป็นวงที่ เราเล่นของรุ่นนะฮะแล้วก็จะมีเพื่อนที่หล่อๆมาเปลี่ยนทุกปี
อ๋อหมายถึงว่านักร้อง
featuring นัก
featuring
นักร้องเปลี่ยนทุกปี
ร้อง ใช่
มือกีตาร์คนเดิมแต่นักร้องเปลี่ยน
ครับ ครับ
ไม่ไม่ดูโอกันเลยอ่ะ
ตอนตอนตอนนั้นมีความแบบมีความรู้สึกว่าเล่นดนตรีมันกว่า
อืม
เรายังไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบร้อง แบบ จะจะไปได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราเราเราเล่นได้เราก็เลยเล่น
อ๋อ เล่นกีตาร์แล้วกันใช่ไหมฮะแล้วนี่คือหมายถึงว่าเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
บอยก็เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันครับ
อ๋อบอยก็เล่นกีตาร์เหมือนกัน
แต่ผมจะเป็นสายกอกๆแกกๆผมจะ เน้นไปทางการบริหารวงมากกว่า
ร้อง บริหารวง
อื้อหือ
อ๋อยังไงฮะ
ผู้จัดการผู้จัดการ
ที่จะประกวดที่ไหนอย่างไรยังไงจะมีงานอะไรบ้าง
ใช่คือโทรตามเพื่อนมาซ้อมจะจองห้องซ้อมหรือว่าแบ่งท่อนกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม อ๋ออ่าใครร้องตรงไหนอะไรยังไงดูจะเป็นหัวหน้าทีมประมาณนั้น
ชอบหาแบบนั้นมากกว่า
ค่ะหนึ่งนะคะ
ผมผมมาเล่นก็มหนึ่งอะไรเงี้ยครับพอตอนนั้นกลับมากรุงเทพผมมาอยู่โรงเรียนสำเสนครับ
มหนึ่งเหมือนกัน อ๋อสามเสนวิทยา
แต่ก็ใช่ครับแล้วก็ตอน
คือตอนเด็กจะอยู่นครสวรรค์ซะมากกว่าเด็กตอนช่วงเล็กๆอ่ะ
อยู่ปสองถึงปหกครับแล้วก็มาสอบติดเนี่ยครับสำเสนก็แต่ว่าพอมาสำเสนแล้วมันเป็นมันเริ่มเป็นวัยรุ่นครับเห็นอุ๊ยรุ่นพี่เขาเล่นกีตาร์แล้วเด็กผู้หญิงมอง
ใช่นะ ค่ะ อ่า
มันก็เป็นวิธีใหม่ละเราก็
เริ่มเอาบ้าง
มัน
เราก็เลยถือกีตาร์ไป
เอาบ้าง
โรงเรียนผมมีแต่ผู้ชายไงฮะ
โรงเรียน อ่าเขาเขาไม่ใช่
เออผู้ชายมองไหมฮะมองกันเองเหรอฮะ
มันตอนยุคยุคนั้นก็แบบกระเทยเริ่มมีนะเริ่มเริ่มในรุ่นก็จะมีสักแบบสามสามสามสี่คนเริ่มเริ่มฉายแววอะไรเงี้ย
อืมเก้กวางเก้งกวางเก้กวาง เหรอ อ๋อเริ่มฉายแววที่
เริ่มเริ่มสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
อ๋อแล้วเราเป็นที่หมายปองบ้างไหม
แต่เป็นเป็นยุค เป็นยุคที่ต้องยังกระมิดกระเมียนอยู่ไม่ค่อยกล้า
อ๋อ
ใช่
เปิดเผยมาก
เป็นที่หมายปองบ้างไหมถ้าเดินผ่านก็โดนแซวเหมือนกันนะครับแบบ
ไม่กล้าเปิดเผยมาก อ๋อ
เป็น
เดิน
รูปเนื้อรูปตัว
ปิ๊ใช่
เออเออแต่อย่างคนนี้เขาแบบว่า
ผมโรงเรียนสหสบาย
หัดเล่นกีตาร์เพื่อจีบสาวเลย
ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยถือกีตาร์ไปโรงเรียนแล้วก็
อืม
แล้วพอจริงๆถ้าถ้าถ้านับว่าตั้งวงนี่ผมมาตอนมปลายครับมปลายผม
ออกมาตอนมปลายแล้ว
ผมมาอยู่เตรียมอุดมครับแล้วก็ห้องข้างห้องนี่เพื่อนชื่อเมธีปัจจุบัน
อืม
เวที
ก็เป็นโม
เมที
โมเดิร์นด็อก
เดิร์นด็อกครับก็เป็นห้องติดกัน
เมทีโมเดิร์นด็อกเลยเหรออ๋อ
ครับก็ก็ทำวงแต่เราก็จะไม่ได้เอาไปประกวดที่ไหนเราก็จะเล่นงานกีฬาสีงานที่เราอยากเล่นในโรงเรียน
อ๋อแต่ไม่ได้อยู่วงเดียวกับเมที
อยู่ตอนตอนเรียนเตรียมเนี่ยครับ
อ๋ออยู่ตอน อ๋อมาอยู่ตอนสามเสนไม่ได้อยู่
ใช่ ไม่ได้อยู่
เออมาอยู่ตอนเรียนเตรียมอืมแล้วไอดอลคือใครคะ
นะครับ แม่เขาชอบเปิดเพลงให้ฟังอยู่แล้วครับผมว่าแต่ผม
อืมว่าชอบแม่นี่เป็นแม่ <laughs> งงเออ
คือมันก็ฟังหลากหลายนะครับแม่เขาก็เปิดมันมีตั้งแต่ชายเมืองสิงห์เลยครับแต่ถ้าถามว่าผมจำแล้วผมเริ่มชอบเนี่ยคงเป็นแกรน
เออ
X แล้วฮะ
Grand X อ๋อ
ใช่ครับแกรนเอ็กซ์ โอ จำได้ว่ามีมีเทปอะครับ
เออ
แล้วก็จะชอบฟัง
ว่าแสดงว่าใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักดนตรีนักอยากอยากอยากเกี่ยวข้องกับดนตรีเลยหรือเปล่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
ถ้าดนตรีนี่ต้องมมต้นนะครับ
มต้นก็ก็ยังถือว่าเด็กนะ
เริ่ม อ่ะฮะเริ่มแบบเป็นอ่าไมโครเป็นอัศนีอะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มเป็นนั้น
อืม อ๋อค่ะ อืมบอยล่ะคะ
ถ้าเป็น
โรงเรียนชายล้วนนี่ชายล้วนนี่แบบว่าไอดอลของเราเป็นใครฮะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องเพลงนี่ก็คงเป็นพี่เต๋อ
พี่เต๋ออืม
ครับพี่เต๋อเป็นแบบเป็นเพลงที่วนเวียนอยู่ในหัวมากเลยตอนเด็กๆครับแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้มันจะตลกมากเลยคือถ้าคนที่ชอบเนี่ยตอนเด็กๆอะผมชอบพี่เอกธเนศ
อืม พี่เอกธเนศวรากุนุเคราะห์
ครับ เพราะว่า
แดนซีวิไลเนี่ยนะเออ
ใช่ชอบมากเลยแล้วก็พอโตมาเราได้ไปทำค่ายค่ายเดียวพี่เอก
ร้องเหมือน
เออมันเหมือนกับเป็นอะไรอะเป็นแบบว่า
เออมันตลกมาก
subconscious อยู่ข้างใต้มันเป็นมันอยู่ข้างใต้จิตสำนึกพอโตขึ้นมาเลยได้เจอกันเลยแล้วบางทีมันก็เป็นนะ
ใช่ ฮะ
เออดุลนะคะ
ก็ผมก็คือชอบกีตาร์ใช่ไหมก็เมื่อก่อนซื้อเทปคาสเซ็ตของสตีฟไว
อ๋อเออ
กับอิงวีมัลสตีนนี่คือฝรั่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อกีตาร์มันเป็นแบบนี้
เออเออ อืม
กีตาร์มัน
ชอบยังไงฮะชอบคอร์ดหรือชอบเนื้อหรือชอบอะไร
ต้องโซโล่
โซโล่ท่อน
ชอบ
แรงๆ
โซโล่
ซื้อชอบซื้อ
ใช่
เออชอบแบบออกร็อกเลยเหรอ
แล้วทีหลังทีหลังครับ
ออกร็อกเลยป่ะเออร็อกเลยนะ
ล็อกเลยครับ ครับแล้วก็
อืม
พอ พอเป็นเพลงไทยมีพี่ป้อมมัสนี
อืม
ทำเพลงร็อกที่เป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึก
อืม
ต่อต่อยอดมาสนใจ
ต่อยอดเลยเออแบบยิ่งอยากจะเล่นกีตาร์มากขึ้นอะไรอย่างที่บอกว่าที่บ้านเป็นคนจีนและเป็นลูกชายคนเดียวหมายถึงว่าพี่น้องก็เป็นผู้หญิง
ใช่ ครับ ครับ
ไม่โดนต่อต้านนะเพราะบางทีคนจีนเขาอาจจะแบบว่าอยากให้เรียนหมอเรียนอะไรต่ออะไร
ก็ผมคิดว่าตอนตอนแรกเขาก็ ยังลังเลเหมือนกันนะว่าในสิ่งที่เราแบบอยากจะอยากจะเล่นอะไรเงี้ยมันจะทำให้ทำลายการเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็
ที่เราชอบอืม
มีมีผลเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะเจียดเวลาไปทางนั้นมากอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็พอเวลาผ่านไปนานๆเขาก็เริ่มเข้าใจ
อืมแสดงว่าเขาก็เขาก็เปิดโอกาสให้เราเนาะ
เพราะว่ามันมันไม่มันไม่ไม่ไม่มันไม่ยอมหยุดนะครับ
มันไม่เสียหายอะไร มันไม่ยอมหยุด <laughs> เขาไม่ได้เปิดโอกาสให้แต่ผมไม่ยอมหยุด
มันไม่ยอมหยุดตอนนั้นช่วงนั้นมันเป็นเหมือนกับ
ช่วงพีคช่วงพีคไม่ใช่ช่วงพีคหรอกช่วงเราอยากไง
ใช่มัน มันรู้สึก พอพอไปทำวอกแวกไปเลี้ยวไปทำอย่างอื่นมันจะทำได้ไม่นานเท่าเล่นกีตาร์
อ๋อแสดงว่ารักกีตาร์จริง
มันมันทำให้เราเพลิดเพลินได้นานที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมอืม
ครับ
บอยคะบอยที่บ้านดุไหมที่บ้านบังคับไหม
ดุมากครับ
ดุมากเลยเหรอ
เพราะคุณพ่อนี่เป็น
ตำรวจไหมฮะ
ไม่ไม่ฮะพ่อเป็นวิศวกรแต่ว่าคือเป็นครอบครัวคนไทยแล้วแบบคุณพ่อนี่
โอ้เนี่ย
character เหมือนคุณพระ
ฮะ
คือจะแบบ พูดพูดบอกพูดน้อยๆแต่ว่าพูดเวลาดุนี่คือแบบ
เออ ต่อยหนัก
กลัวไปสามวันเลยอะ
เหรอ
ฮะก็
แล้วเขายังไงเขาต่อต้านไหมหรือว่ายังไงฮะ
คือเวลาผม เล่นกีตาร์อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาเปิดมาเจอเนี่ยเขาจะบอกว่า เล่นกีตาร์เล่นดนตรีอยู่ได้นะจะเรียนหนังสือหรือเปล่า
อ๋อ
คือเวลาเราเล่นดนตรีเราต้องไปเล่นนอกบ้านอะ ไม่ให้เขารู้อะครับ
อืม เออ
ก็คือมันรู้ คือมาขออนุญาตที่บ้านว่า ต่อไปจะเล่นดนตรีแล้วเนี่ยคือจบมหาลัย
โอ้ ต้องขออนุญาตด้วยเนาะดีเนาะสุภาพมากเลยนะ หนึ่งก็หนึ่งไม่นะที่บ้าน
อืมสบายครับ
ให้ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะและตอนเราเล็กๆเรามีเรื่องราวอะไรที่เราประทับใจจนถึงทุกวันนี้บ้าง
ถ้าถ้านับว่าเด็กๆมากๆผมก็ผมก็มีความสุขกับการอยู่อย่างนั้นนะฮะนครสวรรค์เพราะว่า
อยู่ที่นครสวรรค์
มันก็ คือเรามีเพื่อนเยอะมากครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่ค่อยได้เล่นดนตรีครับก็จะจะสนุกกับเพื่อนในลักษณะนี้มากกว่า
เออลักษณะเด็กๆอะนะ
ครับ
ค่ะบอยคะ
ของผมเวลานึกถึงความสุขตอนเด็กๆก็จะนึกฉากขับรถกับพ่อกับแม่มีอยู่ในรถกันอย่างเงี้ยฮะแล้วพ่อก็จะเปิดเพลง
เล่นกับ อืม อืม
พ่อชอบฟังเพลงคลาสสิกอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ทุกครั้งก็เราเวลานึกถึง ถึงภาพที่มันเป็นภาพตอนเด็กๆอ่ะจะนึกถึงฉากนี้ที
อืมอืมนั่นแสดงว่าพ่อก็พ่อก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันเพียงแต่ว่ากลัวว่าเราจะเรียนไม่จบ
ไม่ชอบฟังเพลงครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอืมดุลน่ะ
ก็ น่าจะเป็นภาพตอนที่เริ่มเล่นดนตรีกับเพื่อน เริ่มมีวงเริ่มไปประกวด
ตั้งเหรอตั้งแต่ไปประกวดตั้งแต่กี่ขวบ
อะไร ก็ก็ช่วง
มหนึ่ง
มหนึ่งนี่แหละครับ
อ๋อมหนึ่งนี่ก็สิบสาม
เริ่มกลับบ้านดึกแล้ว
สิบสองสิบสามเนาะสิบสองสิบสาม
มหนึ่ง ครับครับเริ่มเริ่มทำสิ่งที่มันนอกเหนือตำราเรียนแต่ว่า
เริ่มประกวดแล้ว
แบบเราสร้างมันขึ้นมาแล้วมันก็
อืมภูมิใจภูมิใจ
ใช่ภูมิใจ
อืมนะคะนี่คือเรื่องราวของพวกเขาส่วนวัยรุ่นวัยรุ่นพวกเขาจะแรงขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูชีวิตวัยรุ่นของแต่ละคนว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ครับสวัสดีครับ <chuckles>